Lidt, og så har du fået en lille bid. Så skal jeg. Den er meget god. Vil du smage?
เดี๋ยวพี่น้องจ๋า
Jeg har fundet en hund til dig. Jeg har fundet en hund til dig. Se, vil du smage lidt?
ขอบคุณค่ะ
Hej, vil du smage lidt kirsebær?
พี่ย่าเขาไปได้
Det er godt. Nej, du skal ikke tage det.
เชอร์รี่มานะคะ พี่น้อง
Ikke det hele.
เป็นเชอร์รี่ที่เราปลูกไว้นะคะ พี่น้องเขาไปเก็บมามันมีลูกเดียวนะ แต่เขามา แบ่งทุกคน
Så får
เพราะว่ามันเป็นเชอร์รี่ลูกแรกที่เราเก็บเนาะเอาไปให้ฝาอันนี้เอาไปให้ฝาเหรอน้องแล้วก็เอาไปให้ฝาชิมนะคะ ตื่นเต้นมาก เชอร์รี่ลูกแรกในสวนนะคะพี่น้อง เนาะวันนี้เราจะมาเก็บ นี่นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นบริเวณที่เราปลูกถั่วลันเตานะคะ ต้องคลุมผ้าไว้แบบนี้นะคะ
Må vi plukke nu?
ไม่งั้นก็จะโดนกินนี่อันนี้ก็โดนกวางกินยอดนะคะ กวางเข้ามากินยอดนะคะ พี่น้อง
Må her åbne?
โอเค เอา
Er de næsten meget tykke?
แม่มาทางนี้แม่มาทางนี้
Ja.
เอาอันนี้เป็นคนเก็บนะเดี๋ยวแม่จะเอาไปผัดน้ำมันหอยให้
Tykke.
มนจะบอกว่ามันเป็นถั่วลันเตาแบบนี้นะคะ พี่น้องเหมือนที่บ้านเรามีขายนะ เป็นแบบผัดนะคะ
Kom med skoven.
ฝาเขาบอกว่าเขาปลูกแบบที่มันสำหรับกินเม็ดไว้อีกฝั่งหนึ่งแต่
Og den her,
มันยังไม่โตนะคะ พี่ น้อง
den var næsten tyk.
ก็เดี๋ยวจะเก็บแบบนี้นะคะ แบบผัดนะคะ เดี๋ยวไปทำผัดน้ำมันหอยให้เด็กๆนะคะ วันนี้แม่จะทำอะไรให้เด็กๆกินนะ มันมีผักเอาโอเคไหนเนี่ยมาดิ นี่เอาช่วยกันเก็บนะลูกนะ ไฟเก็บเป็นไหมนี่ เอาลือ ออกลือออก
Der er mange her, mor.
โอ้
Og her skal vi bruge mange.
เหรอ อะไรนะ
Vi skal bruge mange.
เดี๋ยวแม่จะเอาไปผัดน้ำมันหอยให้วันนี้เดี๋ยวเอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ
Alle de her. Smag.
อ๋อไอเนี่ยกินทั้งเปลือก พี่น้องจ๋าไอเนี่ยเขากินแบบนี้เลยนะเอานั่งลงดีๆเก็บลูกเก็บ นี่ เยอะมาก เยอะมาก เก็บเก็บเก็บ อินฮอนฮอนเหรอซออินฮอนหิวอ่ะลูก เอาไฟยาเก็บเป็นไหมอ่ะลูก ไฟยาดึงอย่างเดียวเลยนะ
Hiv. Nej, du må ikke hive sådan her. Det må du ikke.
เก็บยังไงบอกน้องดิ
Se. Jeg bestemmer selv. Det er Lili, der bidt mig.
โอ้
Ved det?
ไฟยาบอกว่าอะไรนะ ไฟยาเวเซียดู
Hun sagde, hun bestemmer.
ถั่วลันเตา วัว ถั่วลันเตา
ตรงนี้นี่
ไม่
เก็บ ถั่วลันเตา เอามาเก็บ
มา
โอ้ เก่งมาก กินอย่างนั้นเลยนะคะพี่น้อง กินถั่วลันเตาสดนะคะ อร่อยมากนะ
Yes. ไม่
เอาไปเก็บมันนี่ลูก ดึงอันนี้ โอเค อะ อร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ
<laughs>
6, 7, 1, 9,
วันนี้มีไก่อบนะคะพี่น้อง
12,
มีผัดถั่วลันเตานะคะ
14,
แล้วก็นี่มียำขนมจีนแบบใส่ผักล้วนๆนะคะ
15, 16, 17,
ไม่มีเนื้อปลาไม่มีเนื้ออะไรเลยนะมีแต่ขนมจีนกับผัก
8, 9.
ขอบคุณค่ะ วันนี้อาหารก็หลากหลายตามเคยนะคะพี่น้อง ตามมัน ทำอาหารตามผักที่มีในสวนนะคะ เพราะว่าผักช่วงนี้เยอะมาก เราต้องรีบกินเนาะ โอเค โอเคลูก
Jeg starter med det her.
โอเค อันนี้จะเอา ขนมจีน
Bagefter det her, så bagefter det her.
โอเค พี่อัญญาเนี่ยขอยำขนมจีนก่อนนะ แล้วก็เอาแค่นี้ก่อน
Mm.
เอาอีกไหม แค่นี้ก่อน น้องพยาเขากินไก่แล้ว
Ikke lige det her.
Spiser pænt ลูก ฟ้ากินกินเหมือนพี่อัญญาเนี่ยเอาไหม ลูกกราฟเอาไหมลูก
Ja.
โอเค อ่ะ
Nej.
เอาลูกกราฟ อันนี้ให้หมอนะ อันนี้ให้หมอนะ โอเค โอเค เอากินดีๆเด็กๆ เช็ดมือ เอาสกาฟเอากิน เป็นป้ากินอาหารฝรั่ง อัญญาจบโรงเรียนป.1 แล้วใช่ไหมวันนี้อัญญาจบโรงเรียนป.1 แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า จบป.1 แล้วนะคะ วันนี้ก็มาฉลองด้วยยำขนมจีนแล้วกันนะลูกเนาะ แม่บอกว่าไปซื้อเค้กมาดีกว่าเนี่ยบอกว่าแม่บอกว่าไปซื้อเค้กอันเนี้ยบอกว่าอะไรนะ ไปซื้อทำไมมันเปลืองเงินเหรอเนี่ย
Forstår du det?
นี่
Fordi det koster mange penge.
โอเค ย่าแล้วชิมอันนี้แม่เนี่ยถั่วลันเตาเหรอลูกเอาไหมนิดนึงนะลูกนะ โอเคฟ้าย่าเอาถั่วลันเตาไหมคะ
Oh no!
ย่าเอาถั่วลันเตาไหมคะ
Mm-mm.
เอาไหม ไม่เอาเหรอ
Jo.
ฮะ เนาะ
Det skulle ikke oven på lidt her. Jeg skal ikke mere.
ยำขนมจีนแม่ขอใส่พริกด้วยนะคะ เราไม่ได้ทำคลิป 2-3 วันนะคะพี่น้อง วันนี้กลับมาแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ
Nu er det sommerferie.
เด็กๆช่วงนี้ที่เดนมาร์กเริ่มปิดเทอมกันแล้วนะคะพี่น้องปิด เรียนฤดู ปิดภาคฤดูร้อนนะคะพี่น้อง เด็กๆจบม.3 กันเยอะมากนะคะ จบป.9 นะคะ ทุกโรงเรียนนะคะ พี่น้องจะละแวกนี้นะคะ เกือบจะจบหมดแล้วนะคะ จบป.9 นะคะป.9 ที่นี่เทียบเท่าประมาณม.3 ของบ้านเรานะคะ บางคนเขาก็ไปต่อ มหาวิทยาลัย บางคนก็เรียนต่อป.10 ก่อนนะคะ พี่น้อง บางคนก็ไปเรียนต่อสายอาชีพ แล้วก็บางคนก็ออกหางานทำก่อนนะคะ แต่เห็นช่วงนี้เด็กๆวัยรุ่นนะคะ จบม.3 กันเยอะนะเนี่ยเนาะเขา Niende klasse, hvad lever de?
I 9. Klasse.
ส่วนพี่อัญญาก็จบป.1 แล้วค่ะ
8 år.
ไว้ก่อน เอาหนูไว้ตรงขับตรง อร่อย
Mm. Tak.
แจ๊
Mm.
ยายชิมดูยัง ใช้ช้อนก็ได้แล้ว ใช้ส้อม
Hvor har du været henne i dag? Hvor har I været henne? Hvad?
Vi har fundet så stor her.
Stor hvad?
Stor horn.
Horn?
Ja.
Hvorhenne?
Stranden.
På stranden?
Mm.
Nå.
วันนี้ฟายาไปปั่นจักรยานกับทางคุณครูใช่ไหมคุณครูพาไปปั่นจักรยานเล่นนะคะ
Nå.
ไปกับเพื่อนนะคะ
Mm.
มันจะมีรถจักรยานนะคะ มีที่นั่งให้สำหรับเด็กน้อยนะคะ ฟายาไปกับใครมั่งลูกใครไปบ้าง
Løst.
På Marielyst?
พมารีลุสอ๋อใครไปมั่ง
Nå. Okay.
เบมแม่ที่จะช้าเหนือฟายาใครไปบ้าง ใครไปบ้าง
Med de cykler mig.
โน
Mm.
โอเค แล้วมี
Og Nana cykler Emilie.
โน
Nå.
โอเค
Var det sjovt?
Og jeg så ved siden af Skile.
โน
Mm.
โอเค สนุกไหมคะลูกสนุกไหมคะ
Rish.
ฟายาสนุกไหมคะ
Hvor er min tallerken?
Tallerken.